สวัสดีครับ จาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สถานีรถไฟคลองตันนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาชม รถจักรไอน้ำ เป็นรถจักรไอน้ำขบวนพิเศษ กรุงเทพฉะเชิงเทรา ให้บริการในเส้นทางสายประวัติศาสตร์ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็วันชาติ โดยเขาได้นำรถจักรไอน้ำแปซิฟิกหมายเลข 824 และ 850 มาจัดเดินขบวน พิเศษนำเที่ยว ก็ในขณะที่รถจักรไอน้ำไม่มาก็ดู รถไฟฟ้าไปพลางๆก่อนนะครับ รถไฟฟ้าขบวนนี้เขาไม่ได้วิ่งนะครับ เขา จะเข้าไปที่อู่ซ่อมของเขา ซึ่งอยู่ด้านใน นี่ก็เป็นกลุ่มครอบครัวนะครับ ผมคาดว่าเป็นครอบครัวชาวจีน ที่เขา ต้องการมาชมรถจักรไอน้ำนะครับ ดูเขามีความตื่นเต้นมากๆเลย ในขณะที่รถจักรไอน้ำไม่มานะเขาก็ยืนถ่ายภาพกัน แล้วก็พูดคุยกัน ผมก็ ฟังไม่ออกเหมือนกันครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของสถานีคลองตันในช่วงเช้านะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ รถจักรไอน้ำก็ได้ มาถึง สถานีคลองตันนะครับ มารับผู้โดยสาร โอ้โหเขามีความตื่นเต้นกันมากเลยครับผมกลัวก็จะวิ่งไปล้มนะเนี่ย นะครับ เด็กผู้หญิงนี่ตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยครับวิ่ง ไม่คิดชีวิตเลยนะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บริเวณสถานีคลองตัน รถจักรไอน้ำขบวนพิเศษ กรุงเทพฉะเชิงเทรา วันที่ 5 ธันวาคม 2563 นะครับ ก็นำภาพ มาฝากเพื่อนๆ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ
อ๋อ มันต้องผ่านตรงเอสโอก่อนใช่ไหมแล้วค่อยมาตรงคลองตัน
จ๊ะเอ๋ อ้า
เออ โอเค